วิธีใช้งานเครื่องชั่งน้ำหนักเด็ก Prince and Princess
อุปกรณ์ในกล่องประกอบด้วย เครื่องชั่งน้ำหนัก สายวัด และคู่มือ
ปุ่มต่างๆบนหน้าจอ ข้อแนะนำการใช้งาน ใส่ถ่าน AAA จำนวน 4 ก้อน หากไม่ใช้เครื่องนานเกิน 3 เดือน ควรถอดถ่านออก วางเครื่องชั่งน้ำหนักบนพื้นวัสดุที่เรียบ และรับน้ำหนักได้ดี วิธี set zero หากก่อนเริ่มวัดมีค่าอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ศูนย์ ให้กดปุ่ม zero หนึ่งครั้ง ค่าน้ำหนักจะเริ่มต้นที่ศูนย์ วิธีเปลี่ยนหน่วย ให้กดปุ่ม Unit ค้างไว้ เครื่องจะเปลี่ยนหน่วยจากกิโลกรัมเป็นปอนด์ วิธีเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน ขั้นแรก ดาวน์โหลดแอปชื่อว่า SenssunBaby เมื่อโหลดเสร็จแล้ว ให้เปิดสัญญาณบลูทูธขึ้นมา จากนั้นเข้าไปที่แอปพลิเคชัน จะขึ้นมาให้เพิ่ม User โดยใส่ข้อมูลของลูกให้ครบ ขั้นตอนต่อไปให้กดปุ่มเปิดที่เครื่องหนึ่งครั้ง แอปพลิเคชันจะเชื่อมต่อกับเครื่องชั่งน้ำหนักเองอัตโนมัติ และจะเข้าสู่หน้าหลัก วิธีชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง เริ่มจากดึงแถบซิลิโคนออกมา นำฉากสีขาวด้านล่างมาเสียบในช่อง เพื่อวางกั้นบริเวณศีรษะ หากตัวเลขไม่ขึ้นเลขศูนย์ให้กด Set Zero หนึ่งครั้ง อุ้มลูกวางลง โดยให้ศีรษะชิดพอดีกับฉากกั้นสีขาว เพื่อชั่งน้ำหนัก จับที่กั้นปลายเท้าขึ้น และเลื่อนที่กั้นปลายเท้ามาชิดกับเท้า เพื่อวัดส่วนสูง หน้าจอเครื่องชั่งจะแสดงค่าน้ำหนักและส่วนสูง กดปุ่มโฮหนึ่งครั้ง เพื่อล็อกน้ำหนักและส่วนสูงให้คงที่ เมื่อใช้งานคู่กับแอปพลิเคชัน SenssunBaby เข้าไปที่เมนู User ที่ต้องการวัด จะแสดงค่าน้ำหนักและค่าส่วนสูงที่ตรงกับเครื่องชั่ง วิธีวัดรอบศีรษะ ใช้สายวัดวัดรอบบริเวณที่ใหญ่ที่สุดของศีรษะ จากนั้นนำมาบันทึกลงในแอป โดยการเลื่อนแถบ Head ไปยังค่าที่วัดได้ และกด Save เพื่อบันทึกข้อมูล วิธีใช้งานแอปพลิเคชัน เมนู Measurements เอาไว้ดูค่าน้ำหนักกับค่าส่วนสูงของลูกตอนชั่งแบบเรียลไทม์ เมนู Diary สามารถบันทึกรูปภาพและข้อความของพัฒนาการของลูกน้อยในแต่ละวัน เมนู User สามารถจัดการข้อมูลผู้ใช้งานได้สูงสุด 8 คน เมนู Growth Curve สามารถดูกราฟเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของลูกกับมาตรฐานองค์กรอนามัยโลก WHO เมนู Setting ตัวเลือก Export Data สามารถส่งออกข้อมูลที่วัดได้ไปยังที่อื่น ๆ ตัวเลือก Device สามารถกด Unbind เพื่อยกเลิกการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้ การทำความสะอาด ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดบริเวณถาดและตัวเครื่อง หลีกเลี่ยงกรดหรือสารเคมีในการทำความสะอาด